เมื่อวันที่ 17 พฤศจิกายน 2567 ค่ะ มีข่าวเศร้าในวงการบันเทิงค่ะ เมื่อมีข่าวการเสียชีวิตของคุณอุ้ม พรรษวุฒิค่ะ ลูกชายคนเล็กของอาแอดสมบัติเมทะนี แล้วก็อาตุ๊กาญจนาเมทะนีค่ะ โดยคุณอุ้ม พรรษวุฒิจากไปด้วยโรคมะเร็งค่ะ ที่รักษาตัวมาเป็นระยะเวลานาน โดยการสวดพระอภิธรรมคุณอุ้มค่ะ จัดที่ศาลา 11 วัดลาดพร้าวค่ะสำหรับนักแสดงอาวุโสศิลปินแห่งชาติอย่างอาแอดสมบัติค่ะ ได้เสียชีวิตในวัย 85 ปี เมื่อวันที่ 18 สิงหาคม 2565 หรือเมื่อประมาณ 2 ปีที่แล้วค่ะ โดยอาแอดเนี่ยได้หลับไปเฉยๆ จากไปอย่างสงบค่ะ และสำหรับอาแอดสมบัติเมทะนีค่ะ ได้สมรสกับอาตุ๊กาญจนาเมทะนี และก็มีลูกด้วยกันทั้งหมด 6 คน เป็นลูกชาย 5 คนค่ะ และก็เป็นลูกสาว 1 คน โดยลูกชายคนแรกค่ะก็คือคุณเบิร์ตค่ะ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรสุรินทร์เมทะนี คนที่ 2 ค่ะ คุณอั๋นศิรคุปเมทะนี เป็นนักแสดงเช่นเดียวกัน และคนที่ 3 คุณอ้ำเกียรติศักดิ์เมทะนีค่ะ และคนที่ 4 คุณเอสัตวัฒน์เมทะนี และคนที่ 5 คุณอุ้ม พรรษวุฒิ เมทะนีที่ได้เสียชีวิตค่ะ และลูกสาวคนสุดท้ายค่ะก็คือคุณเอ๋ยหทัยเมทะนีค่ะ และเป็นลูกสาวคนเดียวด้วยของตระกูลเมทะนี และสุดท้ายค่ะทางเราทีมข่าวไทยนิวบันเทิงค่ะ ต้องขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวศิลปินแห่งชาติอาแอดสมบัติเมทะนีไว้ณที่นี้ด้วยค่ะ ไทยนิวสื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมทุกไลฟ์สไตล์มาเสิร์ฟคุณทุกวัน อย่าลืมติดตามข่าวด่วนคลิปดีๆและสาระความบันเทิงครบรสได้ทุกช่องทางที่ไทยนิว